เนี่ยตัวเล็ก พอได้ช่วยงานครับ ไม่รู้โตมาจะขยันเหมือนนี้ไหม เยี่ยม วางผิดด้านแล้วเนี่ยลูกต้องเอาทางเรียบๆขึ้นสิ เห็นไหมหนูวางผิดด้านต้องวางทางนี้ โอเค เยอะๆเลย นั่นแหละครับ เยี่ยม ให้คุ้มค่าขนมหน่อย ต้องทำงานแลกขนม นะยกกระดานแผ่นไม้อัดครับ200กว่าแผ่น จะหมดไหมเนี่ยวันนี้ชักช้าจังเลยเนี่ยทำงานอ่ะ เหนื่อยยังครับ ไม่เก่งจัง อ้าวยกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยไม่หนักเหรอครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก เอาให้หมดเลยนะ โอเค โว้สุดยอดเลย